คันคันนี้นะครับ เบนซ์วีโต้นะครับ มีปัญหานะครับแอร์ไม่เย็นนะครับ อันนี้ลำนี้จะมาวางไมโครบัสนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนเสร็จว่าจะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาแก้ระบบแอร์นะครับเบนซ์วีโต้นะฮะ คนไหนที่รักรถอย่าเข้ามานะครับ เพราะว่ามันรื้อเยอะ นะครับแต่ว่ามันก็จบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จดีกว่านะครับว่าเป็นไง คันนี้เบนซ์วีโต้นะครับเรื่องแอร์ก็เรียบร้อยนะครับ ลมแรงเย็นสบาย ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบาะกันแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับเบนซ์วีโต้นะครับเปลี่ยนเป็นแอร์ เอ่อไมโครบัสนะครับ เย็นฉ่ำสะใจแน่นอนครับ